สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาด กับคลิปวิดีโอคลิปนี้ไม่มีซีรีส์ครับ <laughs> เป็นเป็นแบบว่าคลิปคุณขอมา เรียกว่าคลิปคุณขอมานะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับที่อยากจะได้โปรแกรมซ้อม เพราะว่าเขาจะไปปั่นงานนะครับ อินทนนท์คนพันอึดนะครับ ครั้งที่ สิบสาม คราวนี้เขาก็สอบถามมาว่าจะสเอ่อจะซ้อมยังไงดีนะครับ จะซ้อมยังไงดีวันแข่งไม่ใช่วันแข่ง มันไม่ใช่การแข่ง มันคือการการปั่นเพื่อพิสูจน์ตัวเองนะครับ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้ก็คือ ยี่สิบแปด ตุลานะครับ ว่าเราจะซ้อมเตรียมตัวเพื่อที่จะไปปั่นงานนี้ยังไง ยังไงดีนะครับ ผมก็เลยว่าอ่ะโอเค เดี๋ยวผมทำโปรแกรมซ้อมให้ แล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ เผื่อว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนอื่นที่อยากจะไปงานนี้เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้เอาโปรแกรมเนี้ยไปซ้อมนะครับ ดีไม่ดีคุณต้องลองด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ผลไม่ได้ผลมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางว่าถ้าซ้อมประมาณนี้นะครับ น่าจะไปไหวขึ้นไหวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแค่แนวทางนะครับ ขอออกตัวไว้ก่อน งานนี้ระยะทาง สี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ สูงสุดในประเทศไทยระยะทางปีน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตรนะครับ ถือว่าโหดมากนะครับ โหดมาก ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขามีโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ที่ทำเอาไว้ใน Strava นะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันคือระยะทาง สี่สิบหก กิโล ความชันเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ระยะปีนก็ประมาณนี้นะครับ Climb Category นะครับ ฝรั่งเนี่ยครับ เวลาเขาแข่งนะครับ เวลาที่เขาแข่ง เขาจะมีว่าระดับระดับการปีนเนี่ยครับว่ามันมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือระดับการปีนเนี่ยมันเริ่มจากระดับ สี่ นะครับ ก็อาจจะเป็นเนินพอประมาณนะครับ สาม สอง หนึ่ง และ เอช ซี เอช ซี นี่คือว่าโปรยังร้องนะครับ บอกเลยว่าโปรยังร้องถ้าจะต้องปีนระดับนี้นะครับ ก็คือว่าโหดโหดมากนะครับ เรามาดูว่าใน Strava เนี่ยครับ สถิติเป็นยังไงนะครับ สถิติเป็นยังไง แน่นอนครับที่หนึ่งครับ ปีเตอร์พูลี่นะครับ ทำไว้เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ ดูเรามาดูตรงหัวใจนะครับ ดูหัวใจ หัวใจเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบหก พูด อ่า ก็คืออันนี้คือเขาแข็งแรงนะครับ หัวใจเฉลี่ยประมาณนี้ คนอื่นเป็นยังไงครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนนี้เจ๋งมากครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่านั้นนะครับ อันนี้ ถือว่านายแน่มากนะครับ สุดยอด คนนี้แข็งแรงมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คือ ดูนะครับ สังเกตนะครับ หัวใจเฉลี่ยเนี่ย ระดับ top top เนี่ย พูดง่ายๆก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ผมดูจากสายตากะคร่าวๆประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูคนนี้นะครับ คนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้โห ถือว่า นายแน่มากเหมือนกันครับ โอ้โห เรียกว่า ขึ้นไปนี่ หัวใจนี่เต้นระรัวนะครับ สุดยอด แต่ว่า อันนี้เป็นผม ผมคิดว่าเป็น เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ก็คือว่า คนอื่นอย่า อย่าลอกเลียนแบบนะครับ เพราะว่าหัวใจระดับนี้ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา เพราะว่า คือถือว่าเขาทนได้มากๆนะครับ ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยทนไม่ได้ครับ แค่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนี่สักพักเดียวก็ ก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เหนื่อยแย่แย่แล้วนะครับ แต่คนนี้เฉลี่ย สองชั่วโมงเกือบ สองชั่วโมงครึ่งเนี่ยเขาหัวใจเขาเต้นเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ถือว่า อันตรายนะครับ สำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับเขาก็โอเคนะครับ อ่า โอเค ดูแล้วก็หัวใจเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ประมาณคน top top ระดับ top top นะครับ แต่คราวนี้เนี่ย โปรแกรมนี้ผมบอกไว้ก่อนครับ ผมทำให้กับเรียกว่า นักปั่นทั่วไปนะครับ นักปั่นทั่วไปที่เรียกว่าอยากจะ พิสูจน์ตัวเองนะครับว่า เราไหวไหมนะครับ ไหวไหมกับเส้นทางหารือโหดเส้นทางนี้นะครับ ทำโปรแกรมซ้อมสำหรับเรียกว่าคนธรรมดาที่ไม่ใช่นักกีฬานะครับ เราไม่ได้มีเวลา ซ้อมมาก ถามว่า เราจะไปคาดหวังว่า จะให้ปั่นไปสู้กับระดับท็อปก็ได้ไหม ผมบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่นักกีฬาอาชีพนะครับ แล้วก็ เราไม่ได้มีเวลาซ้อมมากขนาดเขานะครับ ส่วนคนอื่นถ้าถ้ามีเวลาซ้อมมากขนาดนั้นไม่เป็นไรดีนะครับ โอเค ไม่เสียเวลาเข้าไปดูโปรแกรมซ้อมกันเลย นะครับ เข้าไปดูโปรแกรมซ้อมกันเลย โอเค ผมทำไว้ให้เลยนะครับว่า โปรแกรมซ้อมนะครับ เริ่มนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบ ก็คือวันนี้นะครับ ก็คือวันวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบ ก็คือเดือนตุลานะครับ มีเรามีเวลา สิบห้า สัปดาห์นะครับ สิบห้า สัปดาห์เพื่อที่จะเตรียมตัวไปพิชิตดอยอินทนนท์กันนะครับ โดยสัปดาห์ที่ สิบห้า เป็นวันจันทร์ที่ สาม เดือนกุมภานะครับ ปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งวันอาทิตย์ก็คือวันที่ เก้า นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นวันแข่งนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวไฟล์ตัวนี้ครับ ผมใส่ไว้ใน Google Drive นะครับ ก็คือว่าผมทำลิงก์ที่แชร์ให้ทุกคนที่มีลิงก์สามารถเข้าไปอ่านเข้าไปดูได้นะครับ โดยลิงก์เนี่ยจะอยู่ในคำอธิบายของคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ลองเลื่อนลงไปดูก็จะเห็นนะครับ ผมใส่เอาไว้ว่าอยากจะดูไฟล์นี้เข้ามาคลิกมาที่ลิงก์นี้แล้วก็จะดูได้ จะปริ้นออกมาดูก็ได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าบางทีเราดูในมือถือเนี่ยมันก็จะเล็กจะดูไม่ถนัด ไปหาที่ปริ้นปริ้นออกมานะครับ จะได้เห็นง่ายกว่า โอเค เราเริ่มที่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะเห็นว่าก็คือผมก็ไล่ในตามเหมือนที่คลิปที่เคยสอนวิธีการวางแผนโปรแกรมนะครับ ก็คือ race นะครับ ไล่ถอยหลังไปนะครับ taper peak build สอง build หนึ่ง base สาม นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยสังเกตว่า base สามเนี่ยมันมีแค่สามอาทิตย์ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ แต่ว่า base สามเนี่ยมันเป็นเหมือนกัน มันพอดีว่ามันมีมันมีเวลา มันมีเวลาที่แบบว่าให้เราซ้อม base สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อก่อนที่เราจะขึ้นไปบิวไปสร้างกำลังของร่างกายจริงๆ เพราะว่าถ้าเราบิวเลยเดี๋ยวร่างกายมันจะล้าเกินไปก่อนที่จะถึงวันแข่งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเรามีเวลาทำ base เราทำ base ไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครมีเวลานะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้วิธีการวางโปรแกรมซ้อมผมทำไว้ให้ดูแล้วนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ผมจะพูดคร่าวๆไปเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน โอเค เรากระโดดเข้ามาดูที่ตารางซ้อมนะครับ ตารางซ้อมผมทำไว้ให้แล้วครับ ตารางซ้อมเบสสาม สัปดาห์ที่หนึ่งไม่มีนะครับ เพราะว่าเรามาขึ้นสัปดาห์ที่สองเลยนะครับ ว่าเวลามันจำกัดแหละ ไม่มีเบสสามให้มันครบสี่สัปดาห์ แต่สามสัปดาห์ก็ซ้อมได้นะครับ โอเค ก็เป็นสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่นะครับ อ่า โอเค เอ่อ เวลาการซ้อมนะครับ ก็เป็นชั่วโมง ถ้าผมเขียนว่า หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง นี่คือ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับคือหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ว่าพอดีว่ามันเป็นแบบตาราง Excel นะครับเพื่อว่าให้มันบวกได้ลงตัวผมทำไม่เป็นนะครับไอไอ format ที่ว่าเป็นเป็นนาชั่วโมงเป็นนาทีอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าอ่ะ หนึ่งจุดห้า หมายถึงว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีอ่ะบอกไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือเวลารวมนะครับ ก็คือสัปดาห์ที่สองซ้อมสิบชั่วโมงสัปดาห์ที่สามซ้อมสิบสองชั่วโมงนะครับสัปดาห์ที่สี่หลักการทุบกระท้อนครับทุบมาแล้วนะครับ ต้องพักสัปดาห์ที่สี่ก็จะเป็นสัปดาห์พักและทดสอบวันเสาร์นะครับทดสอบค่า เอฟ ที พี ทดสอบค่าหัวใจทำการนะครับเพราะว่า เวลาที่เราซ้อมไปนะครับมันมีการพัฒนานะครับถ้าคุณไปใช้ค่าเดิมๆในการซ้อมต่อไปมันก็ไม่พัฒนาไปไหนนะครับไอการที่เราแข็งแรงแล้วเราจะไปใช้ค่าที่ต่ำๆอยู่มันก็ไม่ใช่ใช้ศักยภาพที่แท้จริงของร่างกายเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีการทดสอบทุกเดือนนะครับ โอเค ส่วนคร่าวๆนะครับ ซ้อมอะไรบ้างนะครับซ้อมอะไรบ้างเนี่ย เข้ามาศึกษาดูในไฟล์นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าโอเคเบสสามก็คือเป็นการปูพื้นครับ มีซ้อมกำลังนะครับซ้อม N ซ้อมเร็วนะครับก็คือพวกนี้เนี่ย มันเป็นการปูพื้นนะครับเป็นการปูพื้นเพื่อ ให้ร่างกายเนี่ยมันมีความแข็งแรงเบื้องต้นก่อนที่เราจะเข้าไปบิวนะครับโอเค พอโอเคครับพอเราเบสสามจบนะครับเราก็มาเข้าบิวบิวหนึ่งนะครับ บิวหนึ่งเนี่ย ผมใส่ตัวโปรแกรมซ้อมเนี่ย มันจะเริ่มมีโค้ดสี่เข้ามานะครับก็คือโค้ดโซนสี่เพราะว่าผมดูแล้วนะครับในการขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ ให้เราได้แบบไม่ช้านะครับไม่ช้า แต่ว่าเราไม่ได้ไปแข่งขนาดขนาดแบบว่าจะต้องแบบไปติดท็อปสิบนะเขานะครับไม่ช้าแต่ว่าเราก็ไปใน ใน ตามกำลังของเรานะครับ ถามว่าปั่นโซนสองขึ้นไปได้ไหมติดชึ่งติดชึ่งเดินมั่งอะไรมั่งได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า มันไม่สนุกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเสียเซลล์ใช่ไหมครับถึงเวลาเอาโห ฉันต้องลงมาเข็นเพราะว่าหลายๆคนผมเห็นนะครับตั้งใจว่า ปีนี้ฉันจะขึ้นอินทนนท์แบบว่าเท้าไม่แตะพื้นนะครับก็คือว่าจะต้องไม่จอดจุ่ม ผมก็เลยเน้นว่าเอาอย่างนี้ อย่างที่ผมเคยบอกครับ การที่เราปั่นแบบว่ากำลังพอดีก็คือปั่นที่จุดหวานนะครับ sweet spot เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยใส่นะครับตัวโปรแกรมซ้อมโซนสี่ ขั้นแรกซ้อม tempo ก่อนครับ สี่จุดหนึ่ง tempo นะครับ หัวใจโซนสาม power โซนสี่ นะครับ tempo เพื่อเตรียมร่างกายก่อนนะครับ เตรียมร่างกาย แล้วก็เริ่มมีการซ้อม sweet spot จุดหวาน เพราะอย่างที่บอกผมบอกครับ จุดหวานก็คือจุดที่เราจะสามารถออกแรงไปได้เรื่อยๆนะครับ หม้อน้ำไม่แตกซะก่อนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าจะต้องข่มใจคุมใจนะครับ เพราะว่าไปถึงวันที่เวลาที่เราไปแข่ง เอ้ยไม่ใช่แข่ง <laughs> พูดผิดอีกแล้ว เวลาที่ไอ้วันงานนะครับ วันงานอ่ะ วันงาน พอปล่อยตัวปุ๊บเนี่ย มันก็จะต้องมีแบบคนที่เขาออกตัวไปเร็ว แรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าอย่าเพิ่งไปตัดสิน ออกตัวเร็วก่อนไปข้างหน้าเขาอาจจะแป๊กก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปตื่นเต้นนะครับ เราไปตามเขาเลยครับ ปั่นเกินกำลังของเรานะครับ ปั่นเกินกำลังของเรา สมมุตินะครับ สมมุติบอกว่า sweet spot หัวใจเราอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราไปอัดเกินตัว ปล่อยตัวไปไปอัดเขาเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แป๊บแป๊บเดียวไม่นานสุดท้ายตะคริวมานะครับ เพราะว่านี่คือการออกพอแอกออกแรงเกินตัวปุ๊บตะคริวก็มานะครับ อันนี้เป็นเป็นของคู่กัน แต่ว่าถ้าเรานะครับ รักษาใจหรือวัดของเราอยู่ที่ sweet spot นะครับ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจใครครับ ไปเรื่อยๆ รับรองว่าคุณจะสามารถขึ้นอินทนนท์ได้สมใจนะครับ สมใจที่คุณต้องการเท้าไม่แตะพื้นในเวลาที่คุณอยากได้นะครับ แต่ออกตัวก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าระดับแข่งขันนะครับ เอาระดับชนะใจตัวเองก่อนนะครับ โอเค ดูอีกทีครับ บิวหนึ่งมี จะเริ่มมีตัวโค้ชซ้อมเลขสี่เข้ามานะครับ ผมพยายามใส่ก็จะเป็นวันอังคารกับวันเสาร์ให้มันห่างๆกันเอาไว้ครับ ห่างๆกันเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหนื่อยเกิน แล้วนอกนั้นก็เป็น endurance นะครับ เป็นฝึกรอบขา วันศุกร์ วันศุกร์ก็คือวันพัก วันจันทร์ก็คือวันพักนะครับ แต่วันศุกร์เนี่ยเราจะไม่หยุดนะครับ เราก็คือปั่นเบา เพราะว่าเราปั่นมาหลายวันแล้ว ถ้าเราหยุดเลยครับ เราอาจจะ ฟื้นตัวไม่ทัน แต่ถ้าเราปั่นเบาๆโซนหนึ่งเนี่ย อัตราการฟื้นตัวของร่างกายจะจะเร็วกว่าที่เราหยุดนอนเฉยๆนะครับ อ่ะโอเค ก็ เดี๋ยว ถ้าใครสนใจก็คือมาลองอ่านตัวโปรแกรมนะครับ แต่ว่าหลักการผมอธิบายไปแล้วครับว่างานนี้ผมเน้นที่ sweet spot นะครับ ปั่นไปให้ได้ปั่นให้จบนะครับ โอเคสองก็เหมือนกันครับ แต่ก็มีการเพิ่มเวลานะครับ มีการเพิ่มเวลาเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ ก็คือทุกสามสัปดาห์ สัปดาห์ที่สี่เราพักแล้วก็ทดสอบนะครับ หลักการเหมือนกัน ตาราง peak หนึ่ง peak สอง taper rest rest ก็คือสัปดาห์ที่เราจะจะแข่งนั่นเองนะครับ ก็คือช่วง peak เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ เราจะ top form แหละ ร่างกายเรา แบบว่าแรงสุดๆมาแล้ว เพราะว่าเรา ฝึกซ้อมมาหลายเดือนนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ คราวนี้เนี่ย เราก็เริ่มแบบว่า เริ่มจะเน้นแหละ เริ่มจะเน้นทักษะที่เราต้องการนะครับ ก็คือ ผมจะค่อยๆลดเวลาในการซ้อมลงนะครับ ค่อยๆลดเวลาในการซ้อมลงนะครับ ก็คือ สิบสอง นะครับ สิบ แปด แล้วก็ถึง สัปดาห์แข่งซ้อมเหลือแค่ห้าพอนะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือว่า ให้ร่างกายเนี่ยจากที่มันช้ำมา ค่อยๆให้สดขึ้น สดขึ้น สดขึ้นนะครับ เพราะว่าเราซ้อมน้อย แต่ว่า ความฟิตเนี่ยมันยังไม่หายไปนะครับ ความฟิตไม่ได้หายรวดเร็วขนาดที่แบบว่าคุณหยุดไป อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันจะเลิกฟิตไม่ใช่นะครับ มัน มันจะ ค่อยๆสดนะครับ ความฟิตก็ยังอยู่และร่างกายเริ่มสดชื่นขึ้น สดชื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ไปสัปดาห์แข่งพักเยอะๆครับ บางคนนะครับ สัปดาห์แข่งนอย อ่าผมบอกเลยบางคนผมเจอมาเยอะ สัปดาห์แข่งนอยบอกให้พักไม่อยากพัก กลัวว่าเดี๋ยววันแข่งจะ สู้เขาไม่ได้ แต่ว่าถ้าคุณนอยนะครับ ไปแอบแบบว่า ไปจัดหนักจัดอะไรพวกนี้ครับ สุดท้ายพอวันแข่ง คุณก็ล้าครับ มันไม่สดนะครับ มันไม่สด เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเน้นว่าสัปดาห์แข่งเราต้องสดนะครับ นั่งได้นั่งนอนได้นอนนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าทำไมผมยังมีโค้ดโซนสี่อยู่ในสัปดาห์เรส เขาเรียกว่าการเปิดขานะครับ ไม่ใช่ว่าแบบโหคุณพักแบบคนเป็นง่อยเลยครับ แบบแทบจะไม่ทำอะไรอย่างโน้นอย่างนี้ ไม่ใช่ เราต้องมีการเปิดขากันนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวร่างกายมันลืม feeling นะครับ เดี๋ยวมันลืม feeling ของ อ่า โซนหนักๆนะครับ แต่ว่าเราเปิดแป๊บเดียวนะครับ ชั่วโมงเดียวนิดๆนะครับ แล้วก็ ให้ร่างกายมันกระฉับกระเฉงนะครับ แต่นิดๆหน่อยๆพอเป็นวิธีนะครับ แล้วก็ เตรียมพร้อมให้ไปแข่ง นะครับ โอเคสำหรับตัวสองชีตแรกก็จะเป็นสัปดาห์นะครับ เป็นตารางซ้อมและ ใครงงนะครับใครงงว่าไอ้ไอ้ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง สี่จุดสี่ คืออะไรผมก็มีชีตนี้นะครับก็จะเป็นตัว อธิบายนะครับว่าโค้ดแต่ละโค้ดเนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจจากอ่านในตรงวิธีซ้อมนี่ยังงงนะครับ ก็ไปเปิดคลิปดูนะครับเปิดคลิปดูนะครับก็จะมีผมพูดให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะครับ ส่วนไอ้ที่ยังไม่มีคลิปก็คือ ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับไอ้ที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย ไปปั่นอินทนนท์ไม่ได้ใช้นะครับยกเว้นตัวทดสอบแต่กว่าที่คุณจะถึง สัปดาห์ทดสอบนะครับก็คือ สัปดาห์ที่สี่อันนี้เนี่ยครับ ป่านั้นผมก็ทำแล้วนะครับสามารถย้อนกลับมาดูใน ในลิงก์ในไฟล์นี้ได้นะครับก็จะมีคลิปอธิบายวิธีการทดสอบอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเค คราวนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ดอยอินทนนท์นะครับ เขามีนะครับผมไป หาข้อมูลมาพอสมควรนะครับก็ บางคนเขาก็แนะนำว่า ให้ใส่ รองเท้าผ้าใบหรือว่าพกรองเท้าผ้าใบไป นะครับเพราะว่าเวลาที่ ต้องเดินเข็นนะครับต้องเดินเข็นไอ้ใส่รองเท้าจักรยานเนี่ย มันก็จะลำบากนะครับ หรือบางคนก็บอกว่าให้พกรองเท้าแตะไปนะครับเพราะว่าเวลาเดินขึ้นดอยนะครับมันมันมันจะรองเท้าจักรยานเดินไม่ถนัดนะครับ แต่โอเค เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่าปีนี้ ซ้อมแบบนี้นะครับซ้อมแบบนี้ ดูซิว่าเราจะต้องเดินไหมนะครับแต่ที่สำคัญนะคือนะครับอย่าลืมนะครับว่า เน้นว่าปั่นที่สวิสปอต ใจร่มๆเอาไว้เห็นเขาไปแรงอย่าเพิ่งไปตามเขา คุมใจข่มใจข่มวัดของเราเอาไว้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะเราเราอยากจะชนะตัวเองนะครับเรา ไม่ได้งานนี้ไม่ต้องไปชนะคนอื่นนะครับเอาชนะตัวเองได้ก็เก่งแล้วนะครับเพราะว่ามัน เป็นการปีนระดับ สูงมากนะครับ ก็ ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็ ใครมีคำถามอะไรในการฝึกซ้อมอะไรก็คือ สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ต่อไปไม่แน่นะครับต่อไปไม่แน่ผมอาจจะจัดสัปดาห์หนึ่งก็อาจจะจัดให้มีแบบ ไลฟ์ตอบคำถามนะครับเผื่อใครมีคำถามเรื่องการซ้อมอะไร แต่ว่าอันนี้เป็นโครงการในอนาคตถ้าถ้าใครอยากให้ผมไลฟ์ตอบคำถามก็ ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์นะครับผมก็จะได้แบบเออดูว่า เออเราอาจจะจัดวันไหนที่เราสามารถไลฟ์ได้นะครับแล้วก็ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ ใครอยากเป็นขาแรงก็กด ซับสไครบ์ติดตามกันไว้นะครับก็จะได้มาร่วมกันมีความสุขกับการปั่นจักรยานด้วยกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ